กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการ The Hero ทาง กิฟฟารีน Channel ค่ะ คุณผู้ชมคะ ผู้ที่มักประสบผลสำเร็จมักเป็นคนที่ชอบคิดค่ะ และมองเห็นในสิ่งที่เป็นไปได้ และขั้นตอนต่อไปนั่นก็คือการลงมือทำ เช่นเดียวกับคุณกมล อาสว่างค่ะ The Hero คนเก่งของเราในวันนี้ ตอนนี้เราไปติดตามชมชีวิตของท่านกันต่อเลยค่ะ
นะครับแล้วก็การแข่งขันนะครับ แพนทัสติกนะครับประเทศ ปักกิ่งนะครับประเทศจีนนะครับก็ไปเที่ยวกัน นะครับวันนั้นสนุกสนานมากภายในหนึ่งวันมีสามฤดูนะครับ ฝนตกหิมะนะครับหนาวเนี่ยครับแล้วก็ได้มีโอกาสถ่ายรูปกับคุณหมอตั้มและคุณหมอบ๊วยด้วยที่น่ารักนะครับ มองไม่เห็นเลยใช่ไหมครับ เนี่ยฮะไปนะ รู้สึกว่า สนุกสนานแล้วก็มอมแมมมากเลยนะครับเพราะว่าตรงเนี้ยมันเป็นน้ำทั้งนั้นเลยนะครับรองเท้าก็เปียก นะครับเหยียบไปนี่ก็เหมือนเหมือนเหมือนเหยียบไปน้ำแข็งเลยนะครับก็สนุกสนานนะครับคุณหมอเลี้ยงอย่างดีนะครับยังอยากไปอีกนะครับแล้วก็ โอซาก้านะครับตอนนี้นะครับ มีโอกาสอยู่นะครับมีโอกาสที่จะจะไปนะครับ เนี่ยครับแล้วก็มีเงินส่งลูกเรียนนะครับตอนนี้ลูกชายอายุสิบเจ็ดแล้วนะครับก็ มีโอกาสที่จะส่งลูกเรียนได้สูงที่สุดนะครับในทำในการทำธุรกิจกิฟฟารีนนะครับ นะครับและรางวัลที่ได้นะครับโบนัสประจำเดือนนะครับ เอ่อนี่ครับ เงินเดือนประจำตำแหน่ง ห้าพัน ถึง เก้าพัน Uni Level Super Bonus เงินเดือนจากงานประจำแล้วก็ชำระหนี้สินมากกว่า นะครับ ห้าแสน บาทแล้วก็ค่าคอมมิชชั่นนะครับมากกว่า หนึ่งแสน บาทต่อเดือนครับ เป็นไงครับจากเริ่มต้นที่ห้าสิบตังค์ นะครับจากการแบ่งเวลานะครับตอนเย็นๆกับเสาร์อาทิตย์ นะครับใครที่ทำงานประจำอยู่นะครับก็ ท่านทำได้นะครับดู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 เราเป็นตัวอย่างนะครับ แบ่งเวลาดีๆนะครับแล้วก็เนี่ยครับ ได้คุณภาพชีวิตได้ร่างกายที่ ที่ที่ที่ดูดีขึ้นนะครับเริ่มต้นนะครับจาก จากเมื่อประมาณยี่สิบกว่าปีที่แล้วนะครับจนปัจจุบันนะครับเรามีความสุขมากกับธุรกิจกิฟฟารีนแล้วก็ที่สำคัญที่สุดนะครับนอกเหนือจากตรงนี้นะครับเราได้ทีมงานนะครับภายใต้องค์กรนะครับ วี เอส ที นะครับเราทำงานกับ sideline นะครับกับ upline กับเพื่อนๆกันมีความสุขที่กิฟฟารีนจริงๆนะครับเราไม่ได้เลยนะครับจาก ธุรกิจที่งานจากงานประจำที่เราทำอยู่ นะครับเปิดสลิปมา วันเงินขึ้น ห้ามดูกันนะครับ ดูโดนพักงานนะครับ ได้มากได้น้อยมากกว่ากันแล้วปีนี้ได้ข่าวว่าเงินขึ้นนะครับ สูงสุด ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่ำสุด สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ น่าทำไหมครับงานประจำ เนี่ยครับแล้วก็ได้มีโอกาสที่ไป นะครับไปอัดรายการกิฟต์อินสปาย วันนั้นเราแต่งตัวหล่อมากสวยกันมากเลยนะครับ แล้วก็นอกเหนือจากที่เรานะครับชนะการแข่งขันต่างประเทศแล้วยังมีทีมงานนะครับที่เรา สามารถที่จะ ชนะการแข่งขันเที่ยวต่างประเทศได้ด้วยนะครับคุณธนาทิพย์รูปประมาณนะครับ ทำงานประจำนะครับแปดชั่วโมงเอ่อสิบสองชั่วโมงเข้าแปดโมงออกสองทุ่มเข้าสองทุ่มออกแปดโมง นะครับเขาทำได้อย่างไรนะครับแล้วก็คุณสมหญิงคำสงนะครับ นี่ก็เป็นสาวโรงงานเช่นกัน นะครับการทำงานของเขาเขามีรถยนต์นะครับ แต่ว่าใช้มอเตอร์ไซค์ ในการทำงานคือเขาบอกว่าสามารถที่จะเข้าไปได้ทุกตอกทุกซอยนะครับ นะครับแล้วก็นอกเหนือจากนั้นก็มีทีมงานนะครับติด Sales Contest ตัวแทนภาคตะวันออกอีกนะครับ คุณลวนาพลประสานนะครับ นี่ครับตำแหน่งพาราไดซ์ในทีมงานนะครับ ก็มีคนแรกนะครับสายแรก ร้อย ร้อยตรีนิกูลนบเสิร์ชแล้วก็คุณอรุณภาทองชมพูแล้วก็สายที่สองก็คุณธนาทิพย์รูปประมาณแล้วก็สายที่สามนะครับตอนนี้ คุณ ประทีปแล้วคุณ ประทีปนะครับเหลืออีก โกเดียวนะครับก็จะขึ้น นะครับ พาราไดซ์แล้วนะครับคุณประทีปคุณรัตนานะครับทาเวียง แล้วก็มีซัตเทิลนะครับคุณพัชรลินนะครับนี่จบปริญญาโทนะครับแล้วก็มี นะครับคุณ สมรหานชัยอยู่ข้างหลังครับขอโชว์ตัวหน่อยครับ นะครับวีนัทนะครับว่าที่พาราไดซ์นะครับคุณสมรเนี่ยเล่าให้ฟังหน่อยว่าตอนช่วงนั้นก็หายไป สามสี่ ปี นะครับหายไปแต่ว่าเขาทำธุรกิจกิฟฟรีนไว้ลูกเขานะครับรับค่าคอมมิชชั่นนะครับเดือนละหนึ่งหมื่นบาทเดือนละหมื่นเดือนละหมื่นทุกเดือน นะครับแล้วตอนนี้กลับมาแล้วนะครับแล้วก็ ตอนนี้ไปชวนพวกพม่ามาเต็มเลยครับ นะครับสงสัยจะหายไปพม่ามานะครับกลับไปชวนพม่ามาเต็มเลยนะครับแล้วมีเราคุณลวนาจูปิเตอร์นะครับคุณ คุณอ้อนะครับซัตเทิลนะครับแล้วก็อีกท่านหนึ่งนะครับคุณมานพ คุณมานพอยู่ข้างหลังขอโชว์ตัวหน่อยครับ อ๋ออยู่นี่ครับ มองไม่เห็นเลยครับ เห็นหน้าตาแบบนี้นะครับ ใจเขาหล่อมากนะครับ แล้วก็มีทีมงานที่จะเปิดใหม่นะครับว่าที่เมอร์คิวรีอีก สองสาม สายนะครับ ก็ คนนี้เป็นพาราไดซ์คนนี้เป็นไดคนนี้เป็นไดและคนนี้เป็นไดผมเป็นอะไรครับ แกนพาราไดซ์นะครับสุดยอดจริงๆนะครับกิฟฟรีนทำไปเรื่อยๆนะครับไม่รีบไม่เร่งนะครับถึงเวลานะครับก็ สำเร็จแน่นอนอยู่แล้วนะครับนี่คือ เครือข่ายองค์กรผมนะครับแล้วก็เป้าหมายนะครับ อยากมีบ้านหลังงามๆที่พิจิตรอีกสักหลังหนึ่งเพราะว่าตอนนี้เราก็มีอยู่ มีบ้านอยู่กันอยู่แล้วนะครับที่บางปะกง นะครับฉะเชิงเทรานะเรามีอยู่แล้วนะครับ แล้วก็มีบ้านพักนะครับแบบเนี้ยสักหนึ่งหลังบ้านพักคนชราแบบเนี้ยนะครับ ที่มีอะไรทุกอย่างพร้อมนะครับพร้อมสับนะครับ แล้วก็มีอิสรภาพในการดำเนินชีวิตการทำงานและอิสรภาพทางด้านเวลานะครับเป้าหมายนะครับถ้าดีไม่ดีนะครับสิ้นสิ้นปีนี้นะครับก็จะประกาศอิสรภาพให้กับตัวเองแล้วครับขอโบนัสโรงงานอีกสักก้อนหนึ่ง นะครับ แล้วก็พักผ่อน นะครับผมชอบเล่นกีฬาจะเลือกกอล์ฟแล้วก็เลือกโปรสวยๆแบบนี้ นะครับออกรอบกันทุกวันทุกวันนะครับแล้วไปคุยธุรกิจนะครับธุรกิจกันในสนามกอล์ฟนะครับ นะครับสำหรับผู้รับมรดกทุกสิ่งทุกอย่างนะครับให้ผู้ชายคนนี้คนเดียว นะครับใครมีลูกสาวนะครับติดต่อได้นะครับ ผมมีลูกชายคนเดียวครับ คือคนนี้ฮะ เอ่อเราจะเลือกการเดินทางแบบนี้ หรือว่าแบบนี้ครับ นะครับสุดท้ายนี้นะครับก็ ขอขอบคุณนะครับ เป็นอย่างสูงนะครับสำหรับ ต้นแบบแล้วก็ผู้ที่ให้อีกท่านหนึ่งนะครับอย่างที่บอกไปแล้วนะครับเรามีงานอะไรที่ไหนนะครับขอให้บอกท่านจะลงไปช่วยนะครับขอพลังเสียงตบมือให้กับ คุณวีรยุทธ์คุณตำอางและอเอี่ยมครับ แล้วขอบคุณอีกครั้งนะครับทีมงาน วี เอส ที นะครับทุกท่านเลยนะครับเป็น sideline เป็นเพื่อนเป็นทุกสิ่งทุกอย่างที่ที่ที่ให้กำลังใจกันเสมอมานะครับ แล้วก็ขาดเสียไม่ได้นะครับ บุคคลท่านนี้นะครับ เป็น ทุกสิ่งทุกอย่างในกิฟฟรีเช่นกันเป็นนางฟ้าเป็นแม่เป็นอะไรทุกอย่างนะครับขอพลังเสียงตบมือให้กับคุณหมอต้อยครับ สำหรับวันนี้นะครับ คำพูดนะครับที่ผมแนะนำไปนะครับ ทุกคนทำได้นะครับ ทำงานประจำ ก็สามารถที่จะแบ่งเวลาแล้วก็ทำธุรกิจไปด้วยตอนเย็นๆกับเสาร์อาทิตย์ใช้เวลาให้เป็นประโยชน์ทุกคนมีเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่ากัน อยู่ที่เราจะบริหารเวลานะครับบริหารตัวเองนะครับให้ได้มากน้อยแค่ไหนนะครับตัดสิ่งที่ไม่จำเป็นออกไปนะครับเอาเวลาดีๆตรงนั้นนะครับ มานะครับบริหารครอบครัวบริหารเวลาบริหารธุรกิจของเรานะครับอนาคตเรานะครับดีแน่นอนครับ สำหรับวันนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้ครับสวัสดีครับ
คุณผู้ชมคะจากบทสรุปจากคุณกมลอาสว่างค่ะ ได้บอกกับเราไว้ค่ะว่า วันเวลาที่เปลี่ยนแปลงไปนั้น ย่อมทำให้ความคิดของเราเปลี่ยนค่ะ และความคิดต่างนั้นจะเป็นหนทางหนึ่งในการก้าวขึ้นสู่บันไดแห่งความสำเร็จค่ะ เช่นเดียวกับคุณกมลอาสว่างค่ะ ซึ่งท่านได้มีความคิดต่าง และเปลี่ยนชีวิตทุกอย่างจนก้าวขึ้นสู่ความสำเร็จอย่างทุกวันนี้ และแน่นอนค่ะ รายได้ก็มักเพิ่มขึ้น และความสำเร็จของทีมงานที่ตามมา ก็ประสบผลสำเร็จเช่นเดียวกันค่ะสำหรับวันนี้นะคะ รายการ The Hero ของเราหมดเวลาลงแล้วต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ